นี่แกงไตปลา แกงไตปลา น้ำพริกนี่มาอยู่นี่เนี่ย คลุกไปแม่งเลยนี่สตอ ปิดใส่แม่งไง น้ำพริก แกงปลาสตอ อยู่นี่หมดแล้ว ไก่สามหน่วยนี่ เป็นไงรวมไปแม่งเลยมันไส้ อืม ไข่ไก่อืม ไข่แดงครับเจาะไข่แดงไปแล้วครับ ไง กินง่ายอยู่ง่ายให้มันสะใจไปเลย อยากกินอะไรมีที่มีทางก็ปลูกเอาครับไม่มีที่มีทางก็ให้มีตังหาซื้อแดกเอาครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ อืม หยบยวบพี่น้อง อืม สตอน้ำพริกแกงไตปลา ด้วยนะ คนตกดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ